แซวแต่เช้าเอามาท่านนายอำเภอเดินทางมาถึงแล้วหนองวะแรดมาอีกครับ
ครับวันนี้นะครับท่านประธานในพิธีนะครับท่านนายอำเภอหนองบุญมากครับ
อุ้ยอายเขาไปรายงานจังหวัดโอ้ยหนองบุญนาคเอาหยองมาแหยม
ได้
กองเชียร์ด้วยครับกองเชียร์ด้วย
นะครับเปิดการแข่งขันฟุตบอลนะครับ
มาหนองวะแรดดูเถอะแกยังบอกยากยากเนาะ
ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับอำเภอหนองบุญมากครับ
วันของเราครับนี่อายนายอำเภอไหมเนี่ย และเย็นนี้ต้องร่วมกันทั้งหมดนะฮะ เดี๋ยวจะมีแขกมีชมรมต่างๆองค์กรต่างๆมาหาเรานะครับมาให้เกียรติเรา นะครับดังนั้นวันนี้เป็นวันของเรานะครับโอ้ยอย่าไปบอกว่าแดดร้อนเลยอย่าไปคิดวันนี้อย่าไปคิดว่าแดดร้อนนะครับขึ้นอยู่ที่ใจของเรามาเรียนเชิญบ้านใหม่สารพีไทยเจริญมา อ้าวโอเคอ้าวลุงเฝ้ามาอีกครับมาทั้งหมดโอ้ยลุงเฝ้าบอกยากแท้มาครับมา ถ้าไม่มาก็หมอบในรถครับอย่าให้เห็นเสื้อสีส้มครับ ถ้าไม่มาซุกแถวนั้นแหละไม่ต้องเดินมาเลยครับถ้าไม่มา อ้าวหนองพะแล้ว เหลือคนเฝ้ากระทะก็พอแล้ว มาผู้ช่วยไพโรจน์อะไรนั่นมาเต็มมาเรียกกันมาครับเรียกกันมา บอกผัวได้ว่าไปแข่งกีฬาแต่ว่ามาแล้วไม่ได้แข่งนะครับต้องนั่งซุ่มอย่างเดียว มาบ้านใหม่โอเคบ้านใหม่ทำไมน่ารักแท้เสือสวยสวยบ้านใหม่ ยังไม่ชมบ้านเจ้าของเลยชมแต่แหลมทองเดี๋ยวขออนุญาตนายแป๊บหนึ่งเดี๋ยวต้องตามมาให้หมดครับนี่ <laughs> หนองมาแล้วจ๋า เป่าทอดไก่อยู่นั่นแหละเดี๋ยวจับลงกระทะทอดเลยเนี่ย <laughs> หนองบุญนาค มาท่านผู้ใหญ่สมชายหมู่7เมื่อวานดำนาไม่ใช่นี่ <laughs> ท่านผู้ใหญ่สมชายหมู่7หนองยายเทียมเล่นเชิญครับ มาหนองบุญนาคมา นี่ผู้ใหญ่ห่าวที่สุดครับนี่ วันๆไม่ทำอะไรตื่นตี 4ครับนี่ ปั่นอย่างเดียวอ่ะขอบคุณลุงเฝ้าครับขอบคุณลุงเฝ้ามาเอาหนองพะแรดยังอยู่เฉยเลย หนองพะแรดหนองไม้ไผ่ครับมาถ้าไม่มาผมบอกให้ซุกไว้นะท่านบอกว่ามาโอเควันของเราครับวันของเราให้เกียรติท่านนายอำเภอนิดหนึ่งนะครับวันนี้เป็นวันของเรานะครับท่านนายอำเภอนะครับถือว่าเป็นผู้บังคับบัญชาแต่วันนี้เป็นวันของชมรมของเรา
ครับ พิธีเปิดการแข่งขันนะครับ
เราต้องสร้าง นะครับเราต้องสร้าง
กีฬาเชื่อมความสัมพันธไมตรีนะครับระหว่าง
ในกลุ่มองค์กรของเรา โอ้ไทยเจริญมาแล้วครับไทยเจริญ
กำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์สารวัตรผู้ช่วยนะครับ
เอาโอเคโอ้ยกมือเฉยเลยผู้ใหญ่
ของอำเภอหนองบุญมากนะครับทั้ง 9ตำบลนะครับ
กำนันใหม่ไฟแรง
9ตำบล กำลังเตรียมความพร้อมครับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอนะครับหนองบุญมากครับ
โอเค
ท่านสานิตศรีทวีนะครับ
เอาได้สองแถวไม่ต้องแถวเดียวครับมาตัดให้มันกว้างๆเนาะเอาโอเคนะ
นายอำเภอหนองบุญมากครับ เปิดการแข่งขันกีฬานะครับ
เพื่อนที่มาก่อนแล้วร้อนโอเคแค่นั้นเด้อ จะได้รู้ว่าพวกแกไม่มาละรู้ละไม่มาละ สงสัยเครื่องเสียงดังไม่พอ ก๊อกเครื่องเสียงดังไม่ถึงหนองมะแรดสุม ดังไปตุ้งเป่าทั้งนั้นเขาไม่ได้ยินเขายืนมองเฉยเลย ห่วงไก่ทอด <laughs> น้องก็เล่นน้องไม่ไผ่ฮะนาย โอเคเดี๋ยวเลื่อนคันนายจะให้น้องแล้วยังโอ้ยฉันคือได้คันเดียวเนี่ยเพราะแกไม่มานี่ล่ะ ขออนุญาตอ้าวอยู่ศาลานายให้ตามถ้างั้นนายก็จะให้ทีมงานแล้วตักได้เอาน้องก็แลดมานะช่วยไพโรจน์เป็นผู้ช่วยทำไมช้ากว่าผู้ใหญ่วะ ผู้ใหญ่นางแกยังมาแล้วแกเป็นลูกน้อง ช่วยใคร ช่วยหมู่สี่ครับนี่บอกยากยาก วิ่งเข้าไปเลย ไม่รู้นะครับคนถือไม้ใหญ่ที่สุด เราไปด่ากำนันทีหลังอย่าลงได้ด่าทางเฟซนะ ผู้ใหญ่วิเชียรหมู่15งั้นมาน้องมุนาคมา นายแกกำลังเล็งเลย ใกล้กันยาแล้วประดับเขาเรียกว่าเลื่อนขั้นคันละ300นะปีนี้ เดี๋ยวว่าได้น้อยแท้ หนึ่งในนั้นผมไม่ต้องก็ได้เด้อนาย แป๊กผมก็ว่างั้นแหละ แป๊กทางนั้นก็เอาไม่ดำเนินการเลยเอา ผมเต็มละ เฮ้ยมันมีคะแนนเสน่หาอยู่นั่นน่ะในระเบียบของ อะไร112เนี่ย โอเคนะขอบคุณนะน้องแรดเอาใกล้จะพร้อมแล้วเนาะโอเคครับมา ร้อนก็ต้องทนนิดนึงโอเค กลับมาพร้อมแล้วนะครับวันนี้ 10 สิงหาคม 2566 วันกำนันผู้ใหญ่ ผู้ช่วยแพทย์สารวัตรนะครับประจำปี 2566 วันนี้กลับขอบคุณอย่างสูงยิ่งนะครับได้รับเกียรติจากทางท่านสานิตศรีทวีนายอำเภอหนองบุญมากพร้อมกับตัวแทนท่านผู้กำกับ ครับท่านปลัดนะครับแล้วก็หลายๆหน่วยงานนะครับที่ได้มาร่วมงานนะครับภาคสนามในช่วงบ่ายวันนี้นะครับพร้อมแล้วก็คงจะได้ขออนุญาตเรียนเชิญทางท่านประธานในพิธีได้กล่าวให้โอวาทและกล่าวเปิดนะครับอย่างเป็นทางการงานวันกำนันผู้ใหญ่บ้านภาคสนามในช่วงบ่ายวันนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ
ครับ เอาแค่ขีดเดียวพอเนาะ หมดก็คือหมด อ๋อ <laughs> ครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ เมื่อเช้าผมก็ได้ลง อ๋อไม่ใช่เมื่อกี้มั้ง นะได้ลงไปแล้วในไลน์ว่า วันนี้มันก็เป็นวันของพวกเราทุกคนนะครับ สถาบันกำนันผู้ใหญ่บ้าน ใช้คำว่าสถาบันเนาะ เราเริ่มต้นมาตั้งแต่ ก่อนสมัยรัชกาลที่ 5 ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่า เมื่อ รัชกาลที่ 5 เนี่ยท่านได้ให้ความสำคัญท่านเลยยกระดับนะครับ มาเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านตามกฎหมาย นะครับเท่านั้นเองแต่ก่อนหน้านั้น ถ้าเราได้ดูประวัติศาสตร์ ละคร การแสดงหนังภาพยนตร์อะไรต่างๆที่เขาพยายามจะรื้อฟื้นนะเราก็จะเห็นว่า สมัยก่อน พวกเราเนี่ยอยู่กับพี่น้องประชาชนมาโดยตลอด ทุกที่มันจะต้องมีผู้นำ ในสมัยก่อน อาจจะเป็นผู้นำ
ครับยาย
ในด้านที่ดี หรืออาจจะมีต้องใช้อำนาจ หรืออิทธิพลอะไรต่างๆแล้วแต่ชื่อเสียงแต่ละด้านในสมัยก่อน
อ๋อครับครับของชั่วแล้วครับของชั่วแล้วครับ
นะครับแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ย เรา
ครับ
มีหน้าที่เดียว สถาบันกำนันผู้ใหญ่บ้านของเรา
อ๋อ
ต้องดูแลพี่น้องประชาชน
ออกมาแล้วครับออกมาแล้วครับออกมาแล้วครับตอนนี้อยู่วัดนะครับตอนนี้อยู่วัดครับ
และ บวกข้อที่สองก็คือ
อืม
เราต้องรักษาความเป็นชาติ
โอ้ครับครับครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรบอกแล้วครับบอกแล้วครับไม่เป็นไรครับ
ให้ได้ ต้องช่วยกันทุกวิถีทาง ชาติไทย ก่อนจะมาถึงทุกวันนี้ผมเนี่ย
ครับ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 
จะพูดให้เราเห็นแค่
โอ้นี่ครับมานี่ผมมาอำเภอครับพามาอำเภอมาตำสมทำอะไรให้อำเภอวันนี้วันกำนันผู้ใหญ่บ้านก็อำเภอ
อย่างเดียวว่า ทุกพระองค์ ได้ใช้ความพยายามในการที่จะรักษาชาติบ้านเมืองเราไว้
ครับครับ ครับผม ครับผมครับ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 
ไม่ว่าจะเป็นช่วงของการเสียดินแดนช่วงไหนก็ตามแต่ช่วงที่ผมแบบเสียใจมากๆคือ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่วงสุดท้ายครั้งที่ 17 คือการเสียเขาพระวิหาร ด้วยเหตุผลที่ ฝรั่งเศสเป็นคนทำ แผนที่ ในอัตรา ส่วน1 ต่อ 200,000 เราใช้พื้นที่1 ต่อ 50,000 เพราะฉะนั้น1 ต่อ 200,000 ถ้าเอาตามสเกลมาจับจริงๆภาคอีสานเป็นของเขมรทั้งภาคครับ แต่เราใช้สเกล1 ต่อ 50,000 แต่ศาลโลกดันไปพิจารณาของพระวิหาร โดยใช้สเกล1 ต่อ 200,000 เห็นไหมครับ มิฉะนั้นเราเนี่ยที่ยืนอยู่ตรงนี้ เฉพาะโคราชโดนไปครึ่งหนึ่งครับ ครึ่งหนึ่ง จะต้องไปเป็นของเขมรครับถ้าใช้1 ต่อ 200,000 เห็นไหมครับ มันมีที่ไปที่มา แต่ ด้วยความฉลาดของ หลายๆคนน่ะเพื่อที่จะกันไว้เอาแค่นั้น เห็นไหมครับ ให้มันเหลือแค่นั้นไม่งั้นมันมาทั้งหมดเลย ถ้าเปิดประเด็นขึ้นมามาก ถ้าเปิดประเด็นขึ้นมามาก แต่จริงๆเราใช้1 ต่อ 50,000 มานานแล้วของไทยเราเนี่ย นะครับอันนี้คือผมเล่าให้ฟังนะจริงๆมันมีหลายครั้งแต่เพราะฉะนั้นคือพวกเราเนี่ยต้องช่วยกันเนาะต้องช่วยกัน ว่า สิ่งที่ จะต้องช่วยกันก็คือเรื่องการรักชาติบ้านเมืองนี่แหละความสามัคคีสำคัญที่สุดครับ ความสามัคคีสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้น เราอย่าแบ่งแยกแบ่งฝ่าย อย่างไรก็แล้วแต่ผมเนี่ยโดยส่วนตัวผมไม่ใช่นักการเมืองแต่ผมชอบค่อนข้างยุคนี้นะ เพราะ มันมีความแตกแยก กันมากก่อนหน้านี้ ด้วยเหตุเราก็รู้อยู่มีอยู่แค่สองสีใช่ไหม
ได้
แต่จริงๆกระบวนการตอนนี้มันเริ่มจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติเพราะได้เล็งเห็นแล้ว ว่าไม่มีประโยชน์ชาติจะพังครับ
สวัสดีครับ
เขากำลังทำกันอยู่ตอนนี้เพื่อที่จะรวมเป็นหนึ่ง
จากท่านผู้ใหญ่นะครับ จาก
ใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ทุกหมู่บ้านครับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแพทย์สภาผู้ช่วยนะครับของอำเภอหนองบุญมากนะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นพวกเราต้องช่วยกัน โดยเฉพาะยึดประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งนะครับทุกอย่าง
วันนี้ก็เปิดการแข่งขันกีฬานะครับเนื่องในวัน
นะครับ ก็
กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ในฐานะวันนี้ก็ขอให้พวกเราภูมิใจเนาะในการที่เข้ามาอยู่ในองค์กร
ประจำปี 2566 ครับ
อยากให้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านสานิตเศรษฐวีนายอำเภอหนองบุญมากวันนี้ให้ได้เกียรตินะครับ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับอำเภอหนองบุญมากของเราและหัวหน้าส่วนราชการตัวแทนท่านผู้กำกับและทางท่านประธานนะครับประธานสภาเทศบาลตำบลหนองหัวแรดการกีฬาอำเภอหนองบุญมากท่านปลัด ทุกคนทุกท่านที่ได้มาร่วมงานในภาคสนามวันนี้ดังนั้นแล้วขอเสียงปรบมือให้กับทางท่านนายอำเภอและแขกที่ได้มาร่วมครับวันนี้ครับขอบพระคุณ ครับต่อไปก็เข้าสู่นะครับในการแข่งขันกีฬาฟุตบอลคู่แรกระหว่างทีม
เขาไม่ให้เห็นเจ้าของ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ เขาไม่ให้เขาไม่ให้
หนองหัวแรดหนองไม้ไผ่
อะไรคือ
ปากแห่งสงสัยเข้าพรรษาในช่วงนี้โอ้กินน้ำกระท่อม
ครับ
ละเรากินน้ำกระท่อมอ้าวขอบคุณทีมงานทุกท่านนะครับขอบคุณทีมงานทุกท่านเอาโอเค คู่สองเตะประมาณ6 ทุ่มถึงว่าก็เตะต่อจากนี่แหละพักครึ่งอ่ะ ให้ครับพักโอ้เห่าได้เอาเราเอาแก้วกำนันสมบัติมาที่อยากกินวะ <laughs> เห่าแต่เตะตอนไหนเตะตอนไหน เอา โอเคนักกีฬาเดี๋ยวเตรียมในเต้นสนามเนาะเอาอยากถ่ายรูปเอาแหลมทอง แหลมทอง หาคนไม่ได้แล้วครับตอนนี้ <laughs> เอาแหลมทอง